สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Fox Rider Shop แล้วนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี่เดี๋ยวหม้อน้ำหลายคนสงสัยว่าทำไมต้องใส่การ์ดหม้อน้ำ ผู้สนับสนุนจาก Engine นะครับ ตัวนี้เป็นของ NC นะครับแต่นี่เป็นการ์ดหม้อน้ำของ 500X นะ เดี๋ยวเราจะดูกันว่า ใส่ทำไม มันสำคัญยังไงนะครับ เดี๋ยวเปรียบก้อนหิน แทนด้วยลูก กระสุน มีกับไม่มีมันต่างยังไงแล้วเดี๋ยว หลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ ว่าหม้อน้ำเนี่ย มันเป็นยังไง มันทำงานยังไง น้ำเข้า น้ำออก พัดลมระบายความร้อน มันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน ข้างหนึ่ง สภาพนี่นะครับ นี่เป็น เดี๋ยวเราจะใส่นี่ไว้ ตอนนี้เรารัดมาแล้วนะครับ นี่ กาดหม้อน้ำเป็นของ Engine นะครับหม้อน้ำเป็นของ 500X กาดตัวนี้เป็นของ NC นะไม่ใช่ของตรงรุ่นเราเอามา ทำให้ดูกันเฉยๆนี่ข้างหลัง กระสุน BB กันเนี่ย แทน ก้อนหินแล้วกัน แทนก้อนหิน ในการใช้ชีวิตประจำวันเดี๋ยวเราลองมาลอง ดูว่ามีกับไม่มีมันต่างกันยังไงไปอันนี้คือสภาพ นี่ ไป อันนี้ลองยิงแบบ มีกาดหม้อน้ำนะ เดี๋ยวเราจะลองกลับด้าน เนี่ย ไม่ใส่กาดหม้อน้ำเดี๋ยวดูข้างใส่ เดี๋ยวตัดออกก่อน ดูนะ ปึ๊บ เห็นไหมความเสียหาย มันเบากว่าเยอะเพราะว่ามันมีตัว เจ้ากาดเนี่ย ลดแรงปะทะอยู่แต่ว่าต้องบอกก่อนว่า ของจริงอ่ะมันไม่ได้มาแบบ โอ้เป็นขบวนขนาดนี้หรอก แต่นี่เราทำตัวอย่างให้ดูนะแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวลองดูอ่ะ ว่าน้ำรั่วเปล่าเดี๋ยวใส่น้ำแป๊บนึงเดี๋ยวลองดู หยดแล้ว อ๋อ ออกจากนี่นะ ไม่ได้ออกจากหม้อน้ำ เดี๋ยวเรามาผ่าหม้อน้ำกันเดี๋ยวครับ ผ่าครึ่ง ดูมันทำงานยังไง ผ่ามาแล้ว เห็นรูๆไหมเนี่ยน้ำเราวิ่งเข้าแค่เนี้ย ช่องเนี้ย ส่วนไอ้คีบที่เราเห็นเนี่ย คีบเนี่ยไอ้พวกเนี้ยคือมันดึงความร้อน ออกจาก ไอ้ร่องเนี้ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันดึงความร้อนออก เพราะเดี๋ยวข้างหลังอ่ะมันก็จะมีตัวมอเตอร์ใช่ป่ะดูด ความร้อนออกมาเนี่ยน้ำวิ่งมันก็จะวิ่งจาก ข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่งเนี่ยแหละ ตัวคีบเนี้ยคีบมันเลยสำคัญไง แล้วถ้าเราไม่มีกาดหม้อน้ำ ถ้าไอเนี่ย เส้นเนี้ยน้ำมันวิ่งอยู่ในเนี้ย เห็นปะ ถ้ามันทะลุอ่ะหรือมันรั่วน้ำมันรั่ว บางทีมันซึมเนี่ยเราไม่รู้มันค่อยๆซึมออกซึมออกวันละนิดวันละนิดวันละนิดมันไม่ได้หยด น้ำแห้ง หรือมอเตอร์พัดลมพังให้รีบเปลี่ยนนะครับเพราะมันไม่มีตัวช่วยดูดความร้อน มาสรุปกันนะครับ รถที่ใส่การหม้อน้ำ กับไม่ใส่ข้างนี้คือใส่นะ ข้างนี้คือไม่ใส่ เราเปรียบเทียบ การให้เห็นชัดๆจริงๆมันไม่รุนแรงขนาดนี้หรอกแต่ว่าอันนี้คือเปรียบเทียบให้ดูว่าเนี่ย ใส่เห็นไหม ไม่ใส่เห็นไหม รู เดี๋ยว ดูว่าจะใส่หรือไม่ใส่ คุ้มค่าไหมอะไรไหมนะครับเนี่ยลองดู ก็วันนี้ ทางกาดหม้อน้ำเอนจินนะครับเขาก็สนับสนุนหม้อน้ำให้เรามาลอง test กันนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำอะไร ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กับ Fox Rider Shop นะครับใน YouTube ก็จะเป็นช่องรถไปเรื่อยนะครับก็ฝากติดตามกันด้วย วันนี้ก็มาลอง test ตัวกาดหม้อน้ำดูหม้อน้ำมันเห็นมีหม้อน้ำอยู่พอดีไป bye bye เจอกันสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะ